เมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไป คนส่วนใหญ่ลุกขึ้นมาทำงานทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทำให้มีสภาพชีวิตที่แตกต่างออกไปจากเดิม นั่นก็คือนิยมครองตนเป็นโสด จึงเกิดคำถามว่าเป็นโสดอย่างไรให้เป็นสุข ในทางธรรมก็มีคำตอบว่า 1. อย่ายึดติดบทนิยามที่ว่าชีวิตที่ดีต้องเป็นชีวิตที่มีคู่ 2. อย่าโทษตนเองว่าทำกรรมมาไม่ดีจึงเป็นเหตุให้ไม่มีคู่ 3. อย่าหมกมุ่นครุ่นคิดจนเป็นเหตุให้จิตตก 4. ทำงานที่ตนเองรักซึ่งจะทำให้มีความสุขอยู่เสมอ และ 5. ในเมื่อไม่มีคู่ครอง ก็ควรจะมองหาประโยชน์สวัสดิผลที่ตนเองจะทำเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติได้ ถ้าทำได้เช่นนี้ยิ่งโสดก็จะยิ่งสุข ไม่ใช่ยิ่งโสดก็ยิ่งเสื่อม